นี่ครับพี่น้องครับปลา กาเจาะ กาเจาะปืดว่าซั่นนี่ ปลาข่อใหญ่ครับปลาข่อใหญ่ นี่ครับสิ สิต้มนะสิต้ม โอเคกำอีกก้อน
สอง
อืมมันใหญ่พอดี โอ้ตัวนี้ใหญ่ นี่ครับ ปลาข่อใหญ่ครับกาเจาะปืด อืม ตะไคร้ครับตะไคร้ปลูกเอาครับอยู่ข้างสวนนี่แหละ นะใส่ลงไป อ่าพริกครับใส่ตามอายุนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับและตามด้วยหอมครับหอมใส่ลงไปเลยครับ หอม หอม แล้วก็กระเทียมสามกลีบนะครับ แล้วก็เกลือนะครับขาดไม่ได้ใส่ลงไปเลยครับใส่ประมาณช้อนหนึ่ง ประมาณช้อนหนึ่งโอเคครับ อายุหน่อยใส่หน่อยอายุหลายใส่หลาย แห้งใส่แห้งแซ่บ นะครับ เอาละ นี่ครับ นะไม่ต้องเอาแหลกแห้งหรอกครับ พอประมาณครับพอประมาณโอเค
สอง
ครับต่อไปเติมน้ำเรียบร้อยมานี่ครับ น้ำใส่พอประมาณนะครับ อ่ะแก๊ส อ่า พอ เออ อ่าสูตรเลยครับ นี่โคกครับเอาดีซาครับใส่สีเลยครับแซ่บครับวันต่อ ใส่พริกลงไปก่อน อ่า สูตรเด็ด เอาก่อน เอาเอาตะไคร้ลงไปก่อนนี่ผมสูตรนี้นะแล้วก็ข่า ข่า
มะพร้าวถูหน้าได้
ต่อไปเราก็จะเตรียมผักชีครับนี่ผักชีเป็นเครื่องภูมิ
หนูสั่งมาสามถุง
ต้นหอมนะครับต้นหอมสดเพื่อให้สวยงามเวลาต้มสุกแล้วก็ มีมะขามเปียกครับมะเขือเทศ <laughs> เราจะหั่นมะเขือเทศก่อน นี่มะเขือเทศก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบต้มยำผสม สูตรลาว <laughs> รับรองว่ารสเด็ดแน่นอนนี่ เดี๋ยวมะเขือเทศเราก็จะเอาลงไปเลยนะครับ ต้นหอมนะครับเราต้องเด็ดรากรากมันออกก่อนนะครับต้นหอม เป็นหอมแบ่ง นี่ ต้นหอมนะครับเราจะหั่นยาวนะครับในการต้ม ถ้าหั่นราบจะหั่นที ประมาณนี้นะ ไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วผักชีครับ รากนี่ต้องทุบๆลงต้มเลยนะครับ ราก ประมาณนี้ลวกก่อนนะครับ อืมเป็นสูตรครับเป็นสูตรเพื่อที่จะให้น้ำต้มเนี่ยมันมะเขือเทศครับลงไปเลยนี่ มะเขือเทศลงไป อ่ารอสักครู่เอาผักไปไว้ เอาละครับน้ำเดือดแล้วนะครับ
น้ำปลาร้าขวดค่ะ
น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาลงไปนะครับ อ่า ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าปลาร้าสุกนะครับสำเร็จนะครับ จะยี่ห้อไหนก็ตามแต่นะครับ เลือกมาเลย ไม่ได้ก็คือผงนัว ผงนัวครับ เนี่ยถ้าใครจะใส่ก็ใส่ได้เลยครับรสดีถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าชอบก็ใส่ไปนะครับ เนี่ย สอง ขั้นตอนต่อไปครับ น้ำเดือดแล้วเราจะเอาปลาช่อนลงไปครับ ปลาช่อนที่เรา ขอดเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ปาบ นี่ครับเดือดแล้วนะครับ เดือดแล้ว เดือดแล้วอ่ะปรุงครับ ต่อไปเราก็จะ ใส่ผงนัวก่อนผงนัว ใส่ตามอายุ
สบู่สบู่ เอาเป็นนม
ใส่
ก็ได้
ใส่หมดเลย
สบู่กับอันนั้น
อ่าคนนิดนึงครับดูครับดูใกล้ๆครับ
ไม่ต้องไปซื้อโฟม สบู่น้ำมันมะพร้าว
นี่ครับ น้ำมันจะแดงๆครับนี่น้ำแดงๆอร่อยแน่นอนครับ
โมมันยี่สิบ มันสั่งมาตั้งสาม ยกเอาไปแล้ว
สูตร สูตรลาว
ล้างแล้วก็กิน
อีสานบ้านเฮา
ลูกกินกล้วย
แซ่บเลย
ปั่นข้าวเหนียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปั่นข้าวเหนียวแล้วก็มาเอง
สุดยอดสุดยอดร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เอา นี่ผักลงไปแล้วครับ เสิร์ฟ อ่าพร้อมเสิร์ฟนี่ครับพอแล้วครับพอแล้วครับปิดครับปิดปิดนี้ก่อน
นี่ดูก่อน ก่อน โอเค โอ้ไปแล้วก็อิ่มเลย
ปิดนี้ก่อนแล้วก็มาปิดตรงนี้
แม่นอนกอนอนกโป
เรียบร้อย พอลบคลิป
กระโป
ครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูต้มยำปลาข่อใหญ่นะครับ
แล้วก็รถอันไหน
ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม
พอรถอันไหนเกี่ยว